ซื้อหยัง น้องซื้อหยัง
ຊື່โต้ง
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ล่ะโต
16.
15 สิเข้า16แล้ว
15 เข้า16
เดือน 8 นี่เต็ม 16
เป็นจั่งใดเป็นอาการไทรอยด์นี่มันเจ็บจั่งใดมันปวดมัน
มันเป็นยังไง
มีอาการจั่งใด
แน่นคอ
แน่นคอ
มันแบบ
จุก
แน่นแบบเอื้อมบ่ออก
อ๋อ
แบบ
แล้วมันปวดมันเรียกว่ามันปวดไหม
เอื้อมบ่ออก
ปวด แน่นแบบกินน้ำยังแบบมันคาๆกว่าสิเข้าไปอีก
อ๋อมันกลืนน้ำไม่ค่อยได้ แล้วมีปัญหาเรื่องแบบหัวใจเต้นด้วยไหมเต้นแรงเต้นอะไรเงี้ยนอนไม่ค่อยหลับ
แม่นละนอนบ่ค่อยหลับ
นอนไม่ค่อยหลับไหม
ถ้าได้คิดเนี่ยมันนอนบ่หลับ
อ๋อ
อารมณ์ร้อนไว
อารมณ์ร้อน
อารมณ์ร้อน
วัยรุ่นอารมณ์ร้อน
เลย
อารมณ์ขึ้นไวสิหว่า
อารมณ์ร้อนไว
อ๋อ
อ๋อก็เลยแบบว่าเป็น
เวลา อารมณ์ขึ้นไวให้เบิ่งหน้าเฮาไว้เฮาหน้าตาดีเฮาหน้าตาหล่อนะ เฮาจะอารมณ์ขึ้นแล้วมันจะบ่หล่อเนาะ
แล้วเป็นกี่ปีได้ครับถึงได้ไปหาหมอ เป็นนานไหมถึงได้ไปหาหมอ
บ่เริ่มเป็นแล้วก็เริ่มฮู้ว่ารู้สึกว่าเพิ่นคัดคอ
เลย
แต่พี่คือว่าเพิ่นเป็นคอแดงเพิ่นมาเป็นอะมิดานสินะ
อืม
ก็ไปโลดคลินิกท่านหมอดวงดาว
ที่เวียงจันทน์นี่ก่อน
โดย
อ๋อ
แล้วก็ห้องหมอมโหสถบ้านเฮา
อ๋อแล้วเขาหมอเขาว่าเขาเป็นอะไร
เออแล้วก็กวดเลือดก็อย่างผลแลบอย่างออกมาเอ็กโก้คักแน่ก็บอกว่าเป็นไทรอยด์
ไทรอยด์เป็นพิษ
เป็นจ้ะนั่นล่ะ
ครับ แล้วเขาบอกทางรักษายังไงตอนนั้น
มีแต่บ่ให้คลำอย่างมีแต่ให้พักผ่อนเพียงพอแล้วก็บ่ให้คิด
ไม่ให้คือ
บ่ให้เครียด
ไม่ให้เครียด
เจ้า
คือนี่คือเครียด
ใช่ ไม่ให้คิดมากคือไม่ให้คิดมาก
ไม่ให้คิดมากแต่ไม่มียาอะไร
นอนเยอะๆ พักผ่อนให้เพียงพอ
กินอาหาร
แล้ว พอทำแบบนั้นแล้วมันดีขึ้นไหมอะ ก็ไม่หรือว่าไม่ดีมันก็ยังเป็นอยู่
ก็คือเก่าคือเก่าคันลูกพักผ่อนเพียงพอลูกเมื่อยบ่ก็บ่เมื่อยคันยามพักผ่อนบ่เพียงพอ
อ๋อ
เมื่อย
คือมีแล้วเรารู้จักเอเจลได้ยังไงแล้วเขากิน
เขา search ไปเบิ่งใน YouTube
อ๋อ YouTube นะครับ
แล้วก็เห็น
เออ
เห็นที่ว่าอันหลายคนที่ว่าเพิ่นนั่นได้ก็เลยลอง search เข้าไปแล้วก็ศึกษาข้อมูล
อ๋อ
ก็เลยสั่งให้ลูกชายกิน
เอ้ย search คำว่าใดๆเนาะมันถึงไปค้นหาเจอ
อยู่ไลน์
อยู่ได้ละ
อยู่ไลน์
หลังจากเห็น YouTube แล้วบอกลูกแท็กเมียตัวนี้แล้วก็คนนี้ซอกเข้าไปเบิ่งให้
search ID
search เข้าไปว่าเอเจลตี
เจลก่อนนะอันเข้าผลิตภัณฑ์นะติดต่อทางไลน์ก่อน
ติดต่อทางไลน์
เขามันมี ID อยู่นั่นให้
พอกินเนี่ยมันดีขึ้นยังไงบ้าง
เวลาลูก
นี่กินนานแล้วยังไงเดือน
เกือบ2 เดือนแล้วแม่นบ่
คือตอนที่หมอบอกว่าให้ไม่เครียด แล้วก็ไม่เครียด แล้วมันดีขึ้นขนาดไหน แล้วพอกินแล้วมันแตกต่างไหมพอกินอาหารเสริมด้วยช่วยด้วยเนี่ย
แปลว่า ตอนเพิ่นกินอาหารเสริมนี่กินแล้วรู้สึกว่านอนได้บ่เมื่อยแล้วก็หันใจโล่ง
หายใจโล่งเลย
เจ้า
แต่เมื่อก่อนมันจะแน่นๆ ตรงนี้ไปด้วย
แน่นๆ
แน่นๆ
แน่นคอ
แน่นคอ
หันใจแบบ มันแบบลมไปข้างนี้ก่อน แบบไหลๆ ส่วนมันจะค่อยไหลๆ เข้าปอด
มันเหมือนเข้าได้ยากขึ้น อ๋อ แล้วพอกินแล้วมันโล่งเลย
โล่งแบบ
สบาย
หายใจสบาย กินน้ำสบาย
กินน้ำสบายเนาะ แต่ตอนนี้กินสบาย สบายหมดแล้ว
ນ້ອງກິນຕົວໃດແດ່ ຈື່ໄດ້ບໍ່? ໄປເອົາມາໃຫ້ເບິ່ງໄດ້ບໍ່?
ຢູ່ບ້ານເພິ່ນສີຂຽວ.
มีสีแดง
ສີແດງກິນບໍ່?
ສີແດງກິນຕອນໄປອອກ ก่อนออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย สีแดงคือมิน แล้วก็ตัวอูมินี่เป็นตัวหลักที่กิน
อูมิกินก่อนนอน
กินนานขนาดไหนถึงรู้สึกดีขึ้น มันโล่งขึ้น
2 วัน
2 วัน เร็วจัง
ເອົາ
ອາທິດໜຶ່ງສະຫຼຸບ ແຕ່ວ່າກໍແມ່ນໃຫ້ລາວກິນ 2 ວັນ ແລ້ວກໍຮູ້ສຶກວ່າລາວໂລ່ງ.
รู้สึกโล่งขึ้น แต่ว่ามันดีขึ้นเรื่อย
ໆ ຮູ້ສຶກວ່າລາວຫາຍໃຈບໍ່ແໜ້ນ.
กินวันแรกมันจะแสบๆ คอ
ມັນໄປກັດ.
อ๋อ มันไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้
มาวันที่ 2
ສາມີຜົວກໍກິນຄືກັນໄດ້ ຄ້າຍໆມັນປຸ້ນ
ໂດຍ
ໄປປະຕິກິລິຍາເນາະ ໃນຮ່າງກາຍ.
ສາມີເອື້ອຍກໍກິນຄືກັນຫວາ? ເປັນ
ເພິ່ນເປັນຕັບ.
อ๋อ เรื่องตับ กินบำรุงตับ อ๋อ คือกินทั้งบ้านแล้ว ตอนนี้กิน
ເອື້ອຍໃຫ້ກິນສີຂຽວເດີ ຖ້າບຳລຸງຕັບ.
ສີຂຽວ
ໂດຍ.
ของน้องโต้งก็กิน กินมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ คือตอนนี้โล่งเหมือนปกติเลย อ๋อ ดีเนาะ เร็วมากเลย คุณหมอไปตรวจอีกทีเรื่องค่าไทรอยด์ มีนัดอีกไหม เมื่อไหร่
ເພິ່ນໃຫ້ ເພິ່ນບໍ່ນັດ ແຕ່ວ່າກໍພັກງານກໍຕ້ອງເອົາເພິ່ນໄປກວດທຸກປີ ໄດ້ໄປທຸກປີ.
ทุกปีเนาะ
ເຈົ້າ.
ก็เดี๋ยวพอกินไปแล้วก็เราไปตรวจ ถ้าเกิดค่าไทรอยด์มันลงมาปกติ ก็แปลว่าเราก็ดีปกติแล้วอะไรเงี้ย
ເພາະວ່າເພິ່ນຊິອອກກຳລັງກາຍນຳ.
ดี ดี ก็ออกกำลังกายแล้วอย่าเครียด
ອອກກຳລັງກາຍ
เพราะว่าถ้าเครียดคิดมากเนี่ย โรคนี้มันจะกำเริบเนาะ แล้วบางทีมัน ถ้าเราสมมติว่าเรากินดีแล้วเราอาจจะหยุดกินเอเจลไป แต่ว่าถ้าเรากลับมาเครียดอีกสัก 3 เดือน 6 เดือน ปีหนึ่งเนี่ย มันก็อาจจะกลับมาได้ พอดีเคยเจอคนเป็นไทรอยด์เยอะ ก็จะแบบ คือมันอยู่ที่การใช้ชีวิตด้วย